โอเคข้อที่2ถ้อยคำที่ประกอบด้วยสติปัญญาสำหรับ TSV ก็ถ้อยคำของปัญญาบางคนเนี่ยเรียนหนังสือเก่งแล้วก็หลายคนก็บอกว่าเขาเนี่ยได้รับของประทานแล้วได้รับของประทานสติปัญญาเพราะว่าเขามองสภาพแล้วเขามันรู้ทุกอย่างเรียนหนังสือแป๊บเดียวก็เขาได้คะแนนที่หนึ่งเขาได้รับของประทานอันนี้ไม่ใช่เรียกว่าของประทานของประทานเมื่อกี้ก็บอกไว้เกินกว่าธรรมชาติครับ ไม่ความว่าที่เขาไม่เคยสัมผัสไม่เคยรู้รู้ทันทีและทำได้ทันทีอันนี้เรียกว่าของประทานครับจึงคนที่ไม่เข้าใจของประทานนั้นจะส่วนใหญ่เขาจะใช้คำศัพท์แบบนี้แต่ว่าของประทานเนี่ยก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับโอเคยกตัวอย่างนะครับถ้อยคำที่ประกอบด้วยความรู้เราเพิ่งเรียนรู้แล้วส่วนใหญ่เราเนี่ยรู้ได้เรื่องอดีตและปัจจุบันตอนนี้เพื่อช่วยและเสริมสร้างพวกเขานะครับแต่ว่าถ้อยคำด้วยสติปัญญาเนี่ยมันคล้ายๆกันสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาไม่เคยสัมผัสมาไม่เคยได้ยินมารู้ทันทีเลยแต่ว่าเรื่องอนาคตครับโอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้อยคำประกอบด้วยความรู้เนี่ยเรื่องอดีตกับปัจจุบันแต่ถ้อยคำประกอบด้วยสติปัญญาเนี่ยอันนี้เกี่ยวข้องกับอนาคตข้างหน้าที่จะมาจึงเราก็จะแยกไว้ได้จากอดีตปัจจุบันอนาคต ยังไงก็เป็นโดยการอัศจรรย์ของพระเจ้าเรารู้เรื่องนั้นนะครับโอเคงั้นถ้อยคำของปัญญาคืออะไรบ้างของประทานถ้อยคำที่ประกอบด้วยสติปัญญาคือการดลใจในเรื่องต่างๆที่อยู่ในพระทัยของพระเจ้าผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยกันอัศจรรย์แล้วก็องค์เล็บแล้วอนาคตนะครับถ้อยคำประกอบด้วยปัญญาคือพูดถึงเรื่องอนาคตไม่มีใครรู้จักอนาคตไม่ใช่เรื่องจินตนาการด้วยอยู่ๆก็รู้ว่าเดี๋ยวมีอะไรก่อขึ้นที่เขากำลังเลือกกำลังไปทางโน้นเนี่ยเดี๋ยวมีอะไรก่อขึ้นหรือเมื่อเขาอยากจะตั้งใจเพื่อพระเจ้าเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าจะวิธีนี้ถูกต้องหรือไม่เพื่อความมั่นใจนี้พระองค์ก็จะใช้ถ้อยคำที่ประกอบด้วยสติปัญญานะครับโอเคหน้าที่90นะครับพระเจ้าทรงดลใจเป้าหมายและแผนงานของพระองค์ที่อนาคตที่จะก่อขึ้นด้วยถ้อยคำอันประกอบด้วยสติปัญญาเมื่อกี้นะครับเราก็จะอ่านกิจกรรมบทที่9เรื่องเกี่ยวกับอานาเนียที่มีถ้อยคำประกอบด้วยความรู้นะครับรู้ว่ามีซาอูโลคนนั้นเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนกำลังทำอะไรอยู่อานาเนียรู้เรื่องนี้ใช่ไหมครับเรื่องปัจจุบันใช่ไหมครับเรื่องปัจจุบันจึงอันนี้เป็นถ้อยคำของความรู้ครับแต่ว่าบทที่9ถ้าอ่านต่อไปนะครับอานาเนียเนี่ยเขาได้รับของประทานของปัญญาด้วยโอเคกิจกรรมบทที่9ข้อที่15ฝ่ายองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสกับท่านว่าจงไปเถิดเพราะว่าคนนั้นเป็นภาชนะที่เราได้เลือกสรรไว้สำหรับจะนำนามของเราไปยังประชาชาติกษัตริย์และชนชาติอิสราเอลเอเมนลองดูสิครับเฉพาะข้อที่15เนี่ยไม่ใช่ถ้อยคำของความรู้นะครับลองดูสิครับเพื่ออนาคตข้างหน้า พระเจ้าจะใช้เปาโลยังไงช่วงนั้นนะครับชื่อซาโลใช่ไหมครับซาโลยังไงพระองค์เล่าให้ฟังกับอานาเนียเพราะอานาเนียก็รู้จักชื่อซาอูลแหละ แต่ถ้าพระองค์ไม่บอกขนาดนี้เนี่ยอานาเนียจะใจกล้าพบกับเปาโลซาโลไหมครับไม่จึงพระองค์นะครับอธิบายให้เขาฟังว่าที่เป็นคนที่ผมเลือกเพื่อทั้งชนชาติและทั้งกษัตริย์เลยและสุดท้ายเปาโลเองก็เหมือนกันเขารู้ว่าการทรงเรียกของตัวเองอะไร อานาเนียเนี่ยคงไม่บอกทุกเรื่องให้แก่เปาโลแต่เปาโลรู้ว่าการทรงเรียกเขาคืออะไรพระองค์ก็บอกกับเขาเหมือนกันโอเคก็บางคนเนี่ยอยากให้ทุกคนบอกอนาคตของเขาพระองค์จะอยากใช้ยังไงไม่ต้องรู้ทุกอย่างก็ได้ ไม่ต้องฟังจากคนอื่นก็ได้พระองค์เนี่ยบอกกับคุณเองมันเป็นสิ่งที่พระองค์อยากจะทำด้วยกับคุณไม่ต้องตามคนที่เผยพระวจนะทุกคน ถึงเวลาแล้วพระองค์ก็จะเล่าให้ฟังคุณด้วย และแม้ว่าเขาพูดยังไงก็ตามเรื่องนี้เนี่ยไม่ต้องทำทันทีเก็บไว้ตู้หนังสือของตัวเองเก็บไว้และถึงเวลาที่ควรใช้เนี่ยพระวิญญาณบอกคุณเองถึงเวลาที่คุณเอาเรื่องนี้มาใช้ในวันนี้ก็เลยไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องตามหาคนแต่ตามพระเจ้า พระเจ้ามีเวลาสำหรับคุณ เวลานั้นเนี่ยแสนดีต่อคุณนะครับโอเคเพราะฉะนั้นจะอันนี้เรียกว่าเรื่องอนาคตเรียกว่าถ้อยคำของปัญญานะครับโอเคถ้อยคำที่ประกอบด้วยสติปัญญานั้นมาโดยทางความฝันไฟวิญญาณด้วยและทางเสียงที่เราฟังได้ด้วยหูใช่มาฟังจากตรงนี้ก็ได้ฟังจากไฟวิญญาณก็ได้เห็นภาพก็ได้มีหลายประเภทมานะครับถ้อยคำที่ประกอบด้วยสติปัญญานั้นบางครั้งมีเงื่อนไขก็บางคนก็สงสัยว่าก็พระเจ้าบอกว่าอย่างนั้นแต่ทำไมไม่ก่อขึ้นลังเล ก็ลังเลอะไรลองดูสิครับเมื่อกี้ก็บอกว่าของประทานไฟวิญญาณพระวิญญาณนี่เป็นอุปกรณ์ที่พระองค์ให้แบบอัศจรรย์ใช่ไหมครับจึงนี่เป็นอุปกรณ์ที่เสริมสร้างเพื่อตามผลแห่งพระวิญญาณถ้าไม่คิดถึงเรื่องผลแห่งพระวิญญาณของประทานนั้นเนี่ยมันอันตรายมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะใช้ของประทานไฟวิญญาณตามผลแห่งพระวิญญาณเราเนี่ยเล่าให้ฟังเขาเพราะ มีบางอย่างที่เขามันวุ่นวายอยู่มีอะไรเราช่วยเสริมสร้างได้จึงพระองค์ก็จะใช้อุปกรณ์นี้ให้แก่คุณงั้นคุณนะครับต้องรอจังหวะเขาไม่ใช่รอจังหวะเราเพราะวันนี้เป็นเรื่องเขาเพราะฉะนั้นตามจังหวะเขาไม่ใช่ตามจังหวะเรานะครับเพราะฉะนั้นจะมันบางครั้งมีเงื่อนไขเช่นนีนาเวเรื่องโยนาเรื่องพระเจ้าเนี่ยบอกกับโยนาว่าต้องบอกกับเมืองนีนาเวว่าถ้าคุณทำอย่างนั้นเนี่ยพระองค์จะให้ลบสลายออกเลยก็เลยโยนาก็ไปที่นั่นประกาศแล้วสุดท้ายพระองค์จะอภัยที่นั่นเพราะว่าที่นั่นกลับใจไม่จึงเขาก็ยำเกรงพระเจ้าอีกนะครับจึงพระองค์ไม่โทษที่นั่นไม่พิพากษาที่นั่นจึงโยนาก็บ่นว่าพระองค์เจ้าค่ะพระองค์บอกว่าพระองค์จะพิพากษาที่นั่นแต่ทำไมพระองค์ไม่รักษาจึงผมเนี่ยเสียหน้าลองดูสิครับ ของประทานฝ่ายวิญญาณพระองค์ไม่ใช่ตั้งให้คุณเพื่อคุณเสียหน้าหรือหน้าของคุณมาสวยงามขึ้นไม่เกี่ยวนี่เป็นของขวัญไม่ขวัญอันนี้ไม่ใช่บำเหน็จอันนี้เนี่ยของประทานตามสิ่งที่พระองค์อยากจะทำด้วยกับคุณหรือเกี่ยวข้องกับความปรารถนาของคุณที่อยากจะช่วยเสริมสร้างที่อื่นเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่เกี่ยวข้องว่าคุณเสียหน้าหรือไม่เสียหน้าแต่สิ่งที่พระองค์อยากทำจริงๆคือใช้ของประทานตามผลแห่งพระวิญญาณความอดทนสันติสุขความรักที่พระองค์อยากได้จากเมืองนีนาเวเนี่ยเพื่อพวกเขากลับใจใหม่เพื่อเขาเนี่ยใช้ชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้าเพื่อที่นั่นเนี่ยเจริญขึ้นพระทัยของพระเจ้าแน่นอนให้พวกเขาสุขภาพแข็งแรงมีสันติสุขมีความเจริญทุกส่วนในชีวิตพวกเขาแน่นอนนี่เป็นสิ่งที่พระองค์อยากได้จึงพระองค์ใช้โยนาและให้ไปนีนาเวนะครับอันนี้เรียกว่าของประทานที่อยู่ในผลแห่งพระวิญญาณนะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งมีเงื่อนไขอย่างที่เรื่องโยนานีนาเวเนี่ยเขาหลังจากกลับใจแล้วเปลี่ยนอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นอนาคตข้างหน้าแต่มีการเปลี่ยนได้ตามการตัดสินใจพวกเขานะครับโอเค2พงกษัตริย์บทที่20ข้อที่1ถึง3นะครับในวันเหล่านั้นเฮเซคียทรงประชวรใกล้จะสิ้นพระชนม์และผู้พยากรณ์อิสยาห์บุตรชายของอามอนเข้ามาเฝ้าพระองค์และทูลพระองค์ว่าพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าจงจัดการบ้านการเมืองของเจ้าให้เรียบร้อยเจ้าจะต้องตายเจ้าจะไม่ฟื้นแล้วเฮเซเคียทรงหันพระพักตร์เข้าข้างฝาและอธิษฐานต่อพระยาเวห์ว่าโอ้ข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์ขอวิงวอนต่อพระองค์ขอทรงระลึกว่าข้าพระองค์ดำเนินอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์พระองค์ด้วยความจริงและด้วยใจที่เพียบพร้อมและได้กระทำสิ่งที่ประเสริฐในสายพระเนตรของพระองค์มาอย่างไงและเฮเซเคียทรงกันเสงอย่างปวดร้าวนะครับใช่กำลังพูดถึงเรื่องเฮเซเคียอยู่เฮเซเคียเนี่ยกำลังจะตายอยู่และเรื่องนั้นเนี่ยอิสยาห์เนี่ยกำลังเล่าให้ฟังกับเฮเซเคียว่าคุณจะตายแน่แต่เฮเซเคียเนี่ยตายไหมครับก็ไม่ตายครับเขาใช้ชีวิตอีก15ปีเพราะเขากลับใจใหม่ใช่ แม้ว่าอิสยาห์พูดสิ่งที่อิสยาห์ฝังมาก็เล่าให้ฟังเฮเซเคียตรงเลยแต่เขาก็ไม่ตายเพราะเฮเซเคียกลับใจใหม่ก็เลยใช้ชีวิตได้อีก15ปีเป้าหมายของพระเจ้าเนี่ยวัตถุประสงค์ของพระเจ้าเนี่ยมาช่วยเสริมสร้างคน พระองค์รักทุกคนเพราะฉะนั้นมีอะไรเตือนมีอะไรที่มาเขาไม่ดีงั้นไม่ต้องกลัวไม่ต้องตื่นเต้นเพราะว่าพระทัยของพระเจ้าเนี่ยมันแน่นอนให้เราไปทางที่ถูกต้องและเราเจอสิ่งที่ถูกต้องนี่เป็นพระทัยของพระเจ้าอยู่ในเขตอันตรายพระองค์อยากให้เรากลับมาที่ปลอดภัยนี่เป็นวัตถุประสงค์ของพระเจ้าเพราะฉะนั้นแม้ว่าเราเห็นอะไรเห็นอนาคตข้างหน้าเขาหรือเห็นอนาคตเราหรือมีใครพูดถึงเรื่องถ้อยคำของปัญญาก็ตาม เมื่อเราตัดสินใจอีกแบบหนึ่งนั้นผลของมันก็สวยงามถ้าเห็นที่ไม่สวยงามคุณเนี่ยลุกขึ้นมาประกาศพระคำของพระเจ้างั้นพระองค์ก็จะให้ปัญญาคุณตัดสินใจถูกต้องและคุณเจอผลแห่งพระวิญญาณนะครับและถ้อยคำประกอบปัญญาบางคนใช้ผิดให้เขากลัวอย่างเดียวและหลายคนเนี่ยให้ดูว่าจะเขาเนี่ยได้ยินจากพระเจ้าลองดูสิครับพระองค์ไม่ใช่บอกกับเขาอย่างเดียวบอกกับคุณด้วยอันนี้ต้องทดสอบ ทำไมเรื่องของคุณเนี่ยพระองค์ต้องพันคนอื่นอีกเรื่องสำคัญทำไมต้องพันคนอื่นถ้าพันคนอื่นนี่เป็นสิ่งที่คุณลองทดสอบได้กับสิ่งที่คุณได้รับนำมาได้ยินจากพระวิญญาณบริสุทธิ์มา เปรียบเทียบได้แต่เขาบอกว่าผมฟังแล้วนะแม้ว่าสิ่งที่เขาฟังมามันเขาดีงั้นมันน่าโอเคแต่เขาร้ายให้เรากลัวก็ตั้งแต่แรกกลัวอันนี้แสดงว่ามีอะไรผิดพลาดแน่เลยกลัวอันนี้ไม่ใช่มาจากพระเจ้า ถ้ากลัวของประทานทุกชนิดเนี่ยเพื่อเสริมสร้างครับ เพื่อหนุนใจครับเพื่อกำลังใจครับอันนี้เป็นหน้าที่ของประธานฝ่ายพระวิญญาณ แต่ถ้าเขาไม่ใช้วิธีนี้นี่แสดงว่าที่เขาได้ยินมาคงอาจจะไม่ใช่มาจากพระวิญญาณก็ได้หรือเขาฟังถูกต้องก็ได้แต่สิ่งที่พระองค์อยากจะหนุนใจและพระองค์ให้มาแนะนำปัญญาให้แก่เราแต่เพราะความรู้เขาที่ให้หน้าเขาเนี่ยมันตัวเองเนี่ยมันมาฟังได้ดีกว่าคุณหรืออะไรมันบางคนเนี่ยอยากจะเห็นเขางั้นความรู้ของมันเนี่ยทำให้สิ่งที่พระองค์ให้เห็นเนี่ยมันให้ความหมายเปลี่ยนก็ได้ เพราะว่ามันผันจากลักษณะเขาด้วยอีก จึงก็ระวังนะครับแต่ยังไงก็ตามหน้าที่ของมันเนี่ยกำลังใจ หนุนใจให้มีสันติสุขมั่นใจอันนี้เป็นหน้าที่ของประทานไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับโอเคถ้อยคำที่ประกอบสติปัญญานั้นบางครั้งพระองค์ทรงใช้เพื่อให้เรารู้เรื่องการคุ้มครองของพระเจ้าชัดเจนวันไหนที่เรารู้สึกว่าที่เรากำลังเดินอยู่เนี่ยอันตรายแต่พระองค์ให้เดินที่นั่นก็เลยเดินอยู่ก็จะมีคนมาที่ได้รับของประทานถ้อยคำประกอบด้วยสติปัญญาก็เขาก็จะบอกได้เลยอยู่ๆก็เราไม่รู้เขาแต่อยู่ๆก็เราไม่รู้จักการทรงเรียกเขาแต่พบกันแล้วพระองค์ก็บอกว่าถูกต้องต้องใจกล้าพระเจ้าอยู่กับคุณพระองค์วันนี้บอกกับเราใช่อันนี้แหละถ้อยคำประกอบด้วยสติปัญญา แม้ว่าเขาไม่รู้เรื่องเราแต่พระองค์ให้สิ่งที่เราควรได้ยินเพราะเราลังเลกลัวจนเราฟังเสียงของพระวิญญาณไม่ชัดเจนงั้นจะพระองค์ก็จะให้มั่นใจกับสิ่งที่เรากำลังเดินอยู่นะครับโอเคข้อสุดท้ายนะครับคือเรื่องเปาโลนะครับกิจกรรมบทที่27ข้อที่23นะครับถึง24เอาตั้งแต่ข้อที่10ก็ได้นะครับเป็นช่วงที่กำลังเปาโลนะครับยืนอยู่ต่อกษัตริย์เพื่อประกาศข่าวประเสริฐกับกษัตริย์ในประเทศโรมนะครับโอเคแต่ตั้งแต่กิจกรรมบทที่27ข้อที่10โดยกล่าวว่านี่แน่ท่านทั้งหลายข้าพเจ้าเห็นว่าการเดินทางครั้งนี้จะต้องมีอันตรายและก่อความเสียหายมาก ไม่ใช่เพียงแต่ของที่บรรทุกมากับเรือเท่านั้นแต่ชีวิตของเราด้วยเฮ้ยกำลังเปาโลนะครับบอกกับคนที่ขับเรือทหารเรือนะครับว่าครั้งนี้เนี่ยคือมันอันตรายเดี๋ยวมันเราเสียทรัพย์สินด้วยเสียชีวิตด้วยมันอันตรายมากผมเห็นแล้วก็จริงๆภาษาอังกฤษนะครับใช้คำว่า perhaps it นะครับอันนี้เรียกว่าเขาจะรู้ทันทีเลยคือไม่ใช่เขาฟังจากหูแต่วิญญาณเขาเนี่ยจะรู้ทันทีจากพระวิญญาณบริสุทธิ์อันนี้เรียกว่าของประทานไฟวิญญาณถ้อยคำประกอบด้วยสติปัญญาที่เขาไม่รู้เขาก็ดูอากาศไม่เป็นอย่างที่มันชาวประมงเห็นนะครับแต่เขาก็จะเล่าให้ฟังกับเขาอากาศดีราบรื่นแต่ละคนคิดว่าราบรื่นแต่เปาโลเนี่ยบอกว่าจะอันตรายเสียหายเยอะแต่พวกเขาก็ไม่เชื่อก็เลยลงเรือไปนะครับและอีกเรื่องหนึ่งนะครับประกอบด้วยสติปัญญาคืออีกที่หนึ่งคือข้อที่23กับ24ก็กำลังเนี่ยเขาเจอพายุจริงๆอย่างที่เปาโลเห็นมากำลังเขาทิ้งของมันเสียหายเยอะจนกำลังเรือเนี่ยมันพังหมดเลยนะครับช่วงนั้นแหละข้อที่22แต่ตอนนี้ข้าพเจ้าขอเตือนท่านให้ทำใจดีๆไว้เพราะว่าในท่ามกลางท่านทั้งหลายจะไม่มีใครเสียชีวิตจะเสียก็แต่เรือเท่านั้นก็เขารู้ได้ยังไงเพราะว่าพระเจ้าบอกพระองค์ใช้ของประทานเรื่องหนึ่งคือถ้อยคำประกอบด้วยสติปัญญานะครับกับเปาโลดูสิครับข้อที่23เพราะว่าเมื่อคืนนี้เองทูตสวรรค์องค์หนึ่งของพระเจ้าผู้ทรงเป็นเจ้าของตัวข้าพเจ้าและเป็นพระเจ้าที่ข้าพเจ้าปรนนิบัติมายืนอยู่ใกล้ข้าพเจ้าข้อที่24ทูตนั้นกล่าวว่าเปาโลเอ๋ยอย่ากลัวเลยมันช่วงที่เจอพายุแรงนะครับแต่เปาโลไม่กลัวช่วงที่พายุแรงเพราะอะไรเพราะทูตสวรรค์ให้ทราบของประทานถ้อยคำประกอบด้วยสติปัญญานะครับพูดถึงเรื่องอนาคตนะครับบอกว่าพระเจ้าโปรดเจ้าโดยให้คนทั้งหมดที่อยู่ในเรือกับเจ้านั้นรอดตายเจ้าจะต้องเข้าเฝ้าซีซ่าซีซ่าคือกษัตริย์ประเทศโรมพระองค์เรียกชีวิตเขาเพื่อเขาประกาศข่าวประเสริฐกับกษัตริย์เพื่อประกาศข่าวประเสริฐนี้จนถึงสุดปลายแผ่นดินโลกได้ยกเว้นเปาโลเนี่ยไม่สามารถประกาศกับกษัตริย์ที่นั่นได้ที่ยึดอำนาจที่สุดในโลกในสมัยนั้นนะครับจึงเขารู้ว่าเขาจะยังไม่ตายยังไม่ถึงเวลาตาย พายุเนี่ยไม่สามารถฆ่าเขาได้เพราะเขายังเหลือการทรงเรียกของตัวเองอยู่และของประทานไฟวิญญาณคือถ้อยคำประกอบด้วยสติปัญญานั้นให้รู้ว่าเดี๋ยวเราจะรอดทุกคนแต่เสียหายเรือและเราจะยืนอยู่หน้ากษัตริย์อันนี้ครับลองดูสิครับของประทานไฟวิญญาณที่อยู่กับเปาโลผลแห่งพระวิญญาณไหมครับ มั่นใจในกับที่สถานการณ์ที่แย่มากเมื่อพังเมื่อสึนามิเข้าในเรือที่นั่นเปาโลเนี่ย สบายใจเพราะว่าพายุฆ่าเขาไม่ได้ เมื่อทุกคนกลัวตะโกนตัวสั่นไม่รู้ว่าทำตัวยังไงเปาโลเนี่ยเล่าให้ฟังพวกเขาว่าพระองค์บอกว่าเราเสียหายแต่เรือและเราเนี่ยปลอดภัยเพราะว่าพระองค์ตั้งผมเนี่ยเพื่อประกาศข่าวประเสริฐนักษัตริย์ คุณปลอดภัยนะลองดูเปาโลสิครับคนที่ปฏิเสธเขาว่าเห็นอะไรตอนนี้เนี่ยมันไม่มีฝนไม่มีลมไม่เจออะไรแน่เลยคุณเนี่ยแค่กลัวไปเข้าคุกใช่ไหมเปาโลก็ไม่เสียนะเขาเนี่ยมันได้ของประทานฝ่ายวิญญาณก็ตามเขาไม่อ้างอิงสิ่งที่เขาได้เห็นจากพระเจ้าไม่ด่าเขาไม่ให้เขากลัวมีคนที่ใช้ของประทานแบบกลัวไหมครับอันนี้ไม่ใช่ผลของพระวิญญาณอันนี้แสดงว่าจะคงไม่ใช่มาจากพระเจ้าแน่เลยของประทานต้องไปตามผลแห่งพระวิญญาณเปาโลให้พวกเขาสบายใจและเปาโลเองก็สบายใจเพราะของประทานฝ่ายวิญญาณคือถ้อยคำประกอบด้วยสติปัญญานะครับโอเคข้อที่3นะครับรู้จักสังเกตวิญญาณต่างๆนะครับของประทานที่ให้รู้จักสังเกตวิญญาณต่างๆคือการดลใจให้รู้ว่าเรื่องนั้นและกรณีนั้นมาจากพระวิญญาณหรือวิญญาณชั่วเมื่อใช้คำว่าสังเกตวิญญาณต่างๆในของประทานก็บางคนก็บอกว่าผมรู้สึกเลยสัมผัสเลยว่าจะเบื้องหลังเนี่ยจะมาอะไรไม่ดีอันนี้เรียกความรู้สึกฝ่ายวิญญาณอันนี้ไม่ใช่มันของประทานก็ของประทานกับความรู้สึกฝ่ายวิญญาณก็มาแตกต่างกันหน่อยนะครับสำหรับความรู้สึกฝ่ายวิญญาณเนี่ยว่าคนที่ใช้เวลากับพระวิญญาณก็มาเซนซิทีฟอยู่นอกจากมันเขาก็รู้เลยว่าจะที่นั่นมีอะไรปัญญาอากาศเป็นยังไงในโลกฝ่ายวิญญาณแต่ว่าของประทานคือสังเกตวิญญาณต่างๆเนี่ยเรื่องเห็นด้วยตาเห็นด้วยตาอะไรบางคนก็บอกว่ารู้สึกว่าจะมีเบื้องหลังมีอะไรแน่เลยอันนี้คือความรู้สึกฝ่ายวิญญาณแต่ของประทานนั้นเนี่ยคืออันนี้อยู่เบื้องหลังเนี่ยเขาเห็นผีชนิดไหนเบื้องหลังเนี่ยจะมีทูตสวรรค์แต่ทูตสวรรค์เนี่ยชื่อกาเบรียลอันนี้เรียกว่าสังเกตวิญญาณต่างๆอันนี้เนี่ยโดยการอัศจรรย์เนี่ยก็เขาจะรู้ขนาดนี้เลยมันเห็นอ่ะ เห็นคือสังเกตวิญญาณต่างๆก็คงใช้ภาษาอังกฤษได้มัน see นะครับมันเห็นอยู่ว่าอันนี้เรียกว่าสังเกตวิญญาณต่างๆนะครับโอเคของประทานที่ให้รู้จักสังเกตวิญญาณต่างๆคือดลใจให้รู้ว่าเรื่องนั้นแหละกรณีนั้นมาจากพระวิญญาณหรือวิญญาณชั่วเพราะฉะนั้นไม่ใช่พูดถึงเรื่องเบื้องหลังเนี่ยมีแต่ผีจริงๆแล้วมาเห็นทูตสวรรค์ด้วยเห็นพระเจ้าด้วยคือลูกไฟวิญญาณมี2ไฟใช่ไหมครับไม่ใช่ดูแต่ด้านเดียวต้องดู2ทางนะครับโอเคกิจกรรมบทที่16ข้อที่16ถึง18ต่อมาเมื่อเรากำลังออกไปยังที่สำหรับอธิษฐานมีหญิงสาวคนหนึ่งที่มีผีหมอดูเข้าสิงได้มาพบกับเราเขาทำการไถ่ให้พวกเจ้านายของเขาได้เงินเป็นอันมากอีกนั้นตามเบาโลกับพวกเราไปลองว่าคนเหล่านี้เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าผู้สูงสุดมากล่าวประกาศทางรอดแก่เราทั้งหลายเขาทำอย่างนั้นหลายวันไฟเบาโลเป็นทุกข์มากหันหน้าสั่งผีนั้นว่าเราสั่งเจ้าว่าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าจงออกมาจากเขา ผีนั้นก็ออกมาในเวลานั้นเอเมนก็ลองดูสิครับสำหรับสภาพนี้นะครับก็เบาโลกับกลุ่มเขาเนี่ยไม่รู้ว่าคือผู้หญิงคนนั้นเป็นใครเพราะว่าเขาไม่เคยเจอผู้หญิงคนนั้นนะครับแต่ว่าคือวันไหนที่เขามาเมืองที่นั่นนะครับเขาติดตามมาแล้วบอกว่าพวกเขาเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐที่พูดถึงเรื่องพระเมสสิยาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเขาเป็นคนที่พูดถึงเรื่องความรอดของโลกมันถูกต้องไหมครับมันถูกต้องครับถูกต้องไม่ผิดที่เขามาตามมาพูดถึงเรื่องเบาโลไม่ผิดและถ้าสายตาของมนุษย์เนี่ยน่าจะดีหน่อยเพราะว่าเขาอธิบายว่าพวกเขามาทำไมสิ่งที่เขาพูดเนี่ยน่าฟังก็จริงๆว่าเขาทำแบบนี้อยู่ใช่ไหมครับบอกว่าคนเรานี่เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าที่สูงสุดมากเล่าประกาศทางรอดแก่เราทั้งหลายเขาทำอย่างนั้นหลายวันแต่ไฟเบาโลเป็นยังไงครับเมื่อเขาตามมาจะพูดถึงเรื่องนี้นะครับก็เบาโลเนี่ยทุกข์มากเพราะว่าเบาโลเนี่ยเห็นบางอย่างที่อยู่เบื้องหลังเขาคำพูดสวยงามคำพูดเนี่ยดีต่อกลุ่มเขาก็ตามเบาโลเห็นเบื้องหลังเขาเนี่ยมีผีเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นหมอผีด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเบาโลทุกข์มากจึงทำอะไรต่อครับหลังจากรู้เรื่องนี้ปุ๊บในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า ออกมาจากเขาจึงผีก็ออกจากเขาตลอดไปเอเมนเอเมนใช่อันนี้ครับสังเกตวิญญาณต่างๆนะครับแล้วก็จะเรื่องนี้นะครับมาเราใช้กับเรื่องการรักษาโรคได้ด้วยก็มันของประทานฝ่ายวิญญาณก็หลายครั้งนะครับมาก่อขึ้นแบบผสมเลยเช่นถ้อยคำประกอบด้วยความรู้ด้วยปัญญาด้วยคืออันนี้ก่อขึ้นจากอานาเนียด้วยเราเพิ่งอ่านทั้งสองอย่างก็เข้ามาด้วยแล้วก็ตอนที่เราวางมือรักษาโรคก็ตามก็บางครั้งเราก็จะรู้จักอดีตเขาว่าจริงๆแล้วเขาเนี่ยจะมีปัญหาตรงไหนเราก็รู้แต่ไม่จำเป็นต้องเล่าให้ฟังทุกอย่างก็มันไม่จำเป็นก็ไม่มีอะไรสิ่งดีเลยแต่เล่าให้ฟังแล้วเขาจดจ่อเรื่องนี้มากกว่างั้นเราเล่าให้ฟังทำไมนะครับก็ถ้าจดจ่องั้นเราก็จะช่วยเขาเนี่ยปลดปล่อยจากเรื่องนั้นโดยเฉพาะก็มันพอละแต่ยังไงก็ตามเมื่อเราวางมือรักษาโรคนะครับเบื้องหลังเขาเนี่ยจะมีผีบางครั้งที่เรารักษาโรคอย่างเดียวก็ไม่หายนะส่วนใหญ่เบื้องหลังเนี่ยมีผีด้วยงั้นจากตอนที่สังเกตวิญญาณเนี่ยคือเรารู้ว่าผีนั้นเนี่ยมันชนิดไหนแล้วก็ผีนั้นเนี่ยมีกลิ่นอะไรก็บางครั้งเนี่ยเราก็จะมันมีกลิ่นด้วยหรือเสียงด้วยแต่ว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็เราก็ไล่ผีเราเรียกชื่อผีของมันแล้วก็เราก็จะสั่งในผีมันให้ละเอียดงั้นจะเขาเนี่ยอยู่ไม่ได้เลยจบเลยนะครับอันนี้เรียกว่าสังเกตวิญญาณต่างๆครับโดยเราไม่รู้จักไม่เคยรู้จักวิญญาณชนิดนั้นมาแต่รู้เลยเรียกว่าสังเกตวิญญาณต่างๆรู้จักเบื้องหลังและทูตสวรรค์ก็ในสิ่งที่เขาทำอยู่ว่าทูตสวรรค์ปกป้องเขาอยู่งั้นเราบอกได้ว่าสู้ๆนะ กำลังใจให้นะพระเจ้าอยู่กับคุณนะเรื่องจริงเราก็จะอธิบายให้เขาก็ได้แต่บางคนเนี่ยบอกว่า คือเท่าที่เห็นเนี่ยจะทูตสวรรค์อยู่ข้างๆเขาอยู่ข้างๆคุณนะคุณเนี่ยจะไม่ปล่อยมือเขายังพูดโอเคแต่บางคนเนี่ยมันพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าบอกว่าใช่พระเจ้าบอกกับทุกคนแหละแต่บางคนเนี่ยอยากจะสร้าง มีความโลภอยากให้คนอื่นเนี่ยมองเขาก็มีคนแบบนั้นด้วยต้องระวังพวกเขาเพราะว่าบางอย่างที่เขาเห็นอยู่ก็ถูกต้องแต่บางอย่างเนี่ยผสมกับความโลภเขาและความหมายของมันอาจเปลี่ยนได้ง่าย จึงเมื่อมีคนบอกกับคุณใช้ของประทานก็เหมือนกันคุณต้องทดสอบกับวิญญาณของตัวเองว่าถูกหรือเปล่าเขาให้กลัวตั้งแต่แรกเขาผิดเพราะว่าของประทานเนี่ยเป้าหมายชัดเจนเพื่อประโยชน์ร่วมกันเสริมสร้างแล้วก็กำลังใจหนุนใจและให้มั่นใจอันนี้เรียกว่าเป้าหมายของประทานที่พระองค์ให้นะครับเมื่อกี้ก็เราเรียนรู้ว่าพระเจ้าให้ของประทานไม่ใช่เพราะบำเหน็จของเขาในความเชื่อเกี่ยวข้องก็ได้แต่ว่าพระองค์ให้อันนั้นแม้ว่าความเชื่อเขาไม่ถึงก็ตามถ้าเขาปรารถนาเรื่องนี้แสวงหาเรื่องนี้ส่วนใหญ่เรื่องนั้นนะครับพระองค์ให้แก่เขาและเขาเนี่ยจะนำใจกับคนประเภทนั้นงั้นของประทานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับพระองค์ให้เขานะครับเพื่อใช้ประโยชน์ร่วมกันแต่อันนั้นเนี่ยต้องเสริมสร้างพระนามของพระเยซูคริสต์ที่ยิ่งใหญ่อันนี้ต้องใช้แบบนั้นนะครับแค่พระเจ้าเท่านั้นต้องยกขึ้นในการของประทานนะครับนี่มีวิธีการใช้ของประทานนะครับวันนี้นะครับเรียนของประทานฝ่ายวิญญาณมันมี9ประเภทแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรียนสำเร็จประเภทหนึ่งชื่อว่าประเภทความประจักษ์แจ้งครับสิ่งที่ไม่เคยรู้มาไม่เคยสัมผัสมาไม่เคยได้ยินมาอยู่ๆก็รู้หมดเลยทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตและเบื้องหลังเนี่ยจะมีวิญญาณชั่วหรือวิญญาณที่ดีก็อันนี้ก็มันรู้ได้จากเรื่องความประจักษ์แจ้งครับนะครับก็เรื่องนี้ก็ในกลุ่มเซลล์ของคุณก็มาใช้ได้นะครับโอเคตั้งแต่อาทิตย์หน้านะครับจะสอนเร็วหน่อยนะครับเรื่องความเชื่อการทำอิทธิฤทธิ์ต่างๆแล้วก็ความสามารถในการรักษาคนป่วยนะครับก็คำว่าความเชื่อนะครับจะพระคัมภีร์มันแนะนำอย่างน้อยก็4ประเภทนะครับแต่ความเชื่อที่1คือความเชื่อเกี่ยวกับความรอดคริสเตียนทุกคนมีความเชื่อคือความเชื่อนี้นะครับคือเรื่องนี้ความเชื่อเกี่ยวกับความรอดไม่ความว่า ถ้าคุณเป็นคริสเตียนคุณมีความเชื่ออย่าบอกว่าตัวเองไม่มีความเชื่อ ไม่ต้องขอความเชื่อด้วยคุณมีความเชื่ออยู่แล้วแต่ว่าความเชื่อนั้นเนี่ยต้องให้ขยายขึ้นต้องเริ่มต้นจากความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับความรอดก่อน แล้วค่อยๆมีความประจักษ์แจ้งเรื่องถ้อยคำของพระเจ้าสัมผัสกับพระเจ้าในชีวิตประจำวันมากขึ้นยิ่งรู้จักลักษณะของพระเจ้ามากขึ้นยิ่งเราก็จะเหมือนเขามากขึ้นและค่อยๆชีวิตของเรานะครับมันพัฒนาขึ้นนะครับก็อันนี้เรียกว่าลักษณะแต่ของประทานช่วยเสริมสร้างคนที่อ่อนแอถ้าเราเป็นผู้รับใช้พระองค์จะให้คุณมีอุปกรณ์อันนี้เรียกว่าของประทานไฟพระวิญญาณคุณสามารถใช้ได้ เปาโลก็บอกว่าคุณควรจะแสวงหาเรื่องนี้เพื่อช่วยคนอื่นมากมายแต่ไม่ใช่คนที่ใช้อันนี้ได้มาใช้ทุกกรณีทุกอย่างนะครับช่วงที่พระองค์อยากใช้พระองค์ก็ให้เห็นช่วงที่พระองค์อยากให้ใช้พระองค์ก็จะใช้ตามเหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆนะครับเพื่อช่วยคนที่อยู่ข้างหน้าของคุณแสวงหาเรื่องนี้งั้นคุณก็จะใช้อุปกรณ์ที่เกินกว่าความเชื่อของตัวเองและตอนใช้ของประทานไฟวิญญาณคุณต้องลึกถึงผลของพระวิญญาณงั้นคุณไม่มีวันที่ใช้ของประทานผิดพลาดอาทิตย์หน้าเราจะพูดถึงเรื่องประเภทอำนาจในของประทานและเรียนประเภทเรื่องเกี่ยวกับคำพูดนะครับก็วันนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับจะขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ให้เรามีอุปกรณ์ที่รับใช้ผู้คนมากมายได้ ในทั้งกลุ่มเซลล์ทั้งครอบครัวทั้งลูกเราทั้งพ่อแม่เราทั้งพี่น้องเราที่อยู่ที่นี่หรือเพื่อคนที่แสวงหาพระเจ้านะครับหรือคนที่ไม่แสวงหาพระเจ้าก็ตามเมื่อเราประกาศข่าวประเสริฐพระองค์ก็จะให้เราใช้อุปกรณ์ของประทานไฟวิญญาณ เพื่อให้พวกเขานำไปถึงความรอดนำไปถึงความรักของพระเจ้า พระองค์ก็จะยินดีที่ให้คุณใช้ของประทานไฟวิญญาณนะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับคริสเตียนทุกคนสามารถใช้ได้ตามพระทัยของพระเจ้านะครับโอเควันนี้ก็จะได้รู้บางอย่างไว้ไหมครับคนที่มันใช้ของประทานมาก่อนก็คงรู้จักวิธีการใช้ของประทานไฟวิญญาณแต่คนที่ไม่เคยสนใจของประทานไฟวิญญาณคงโอกาสที่คุณสนใจเรื่องนี้และแสวงหาเรื่องนี้เพื่อ ขยายอาณาจักรของพระเจ้าได้มากกว่าความเชื่อที่เรามีความประจักษ์แจ้งได้อยู่นะครับก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ให้เรามีของประทานเข้าใจของประทานไฟวิญญาณประเภทความประจักษ์แจ้งนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าโอเคก็เลยมันตอนที่เรามีใครเจอใครก็ตามก็เราก็จะบอกกับพระวิญญาณ พระวิญญาณเจ้าค่ะวันนี้เนี่ยเราช่วยเขาส่วนไหนดีพระองค์มีอะไรบอกกับเขาไหมอยากจะทำอะไรกับเขาไหมแล้วปรารถนาเรื่องนี้ งั้นพระองค์ก็จะบอกกับคุณครับให้ของประทานไฟวิญญาณนั้นงั้นเราก็จะเริ่มรู้ว่าอ๋อเป็นอย่างนี้เหรอเราก็จะเริ่มรู้มากขึ้นและใช้ได้ง่ายขึ้นนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าโอเควันนี้ดีใจที่ได้พบกับผู้รับใช้ของพระเจ้าทุกคนที่เข้ามาเรียนศิลาความเชื่อบทที่9นะครับขอบคุณพระเจ้าโอเคเราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับขอบคุณพระเจ้าที่ทรงรักเรามากมายและขอบคุณพระเยซูคริสต์ที่ให้เราเกิดมาเป็นคนใหม่ในพระเยซูคริสต์เจ้าขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทานของประทานไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกอย่างให้แก่เราเพื่อในการรับใช้ที่พระองค์ทรงเลือกเรานะครับสามารถมีประโยชน์และเสริมสร้างซึ่งกันและกันได้พระองค์ก็จะให้สิ่งเหล่านี้วันนี้ได้เข้าใจของประทานไฟวิญญาณเกี่ยวกับประเภทความประจักษ์แจ้งถ้อยคำของปัญญาถ้อยคำของความรู้สังเกตวิญญาณต่างๆก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ให้เราใช้เรื่องนี้และเพื่อเสริมสร้างซึ่งกันและกันในทางของพระเจ้านะครับขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ให้มีความประจักษ์แจ้งในวันนี้เมื่อเราพบผู้คนมากมายขอบคุณพระเจ้าที่ พระวิญญาณอยู่กับเราและให้ใช้อุปกรณ์ต่างๆเพื่อเสริมสร้างพวกเขาเพื่อเขานำถึงความรอดตลอดไปขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ครับวันนี้ดีใจที่ใช้เวลาด้วยกันนะครับ